ซีรี่ย์วิถีชุมชนมุสลิมที่บริหารจัดการชุมชนได้เป็นอย่างดีในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาวันนี้นำท่านผู้ชมมาที่จังหวัดพัทลุงดินแดนพหุวัฒนธรรมพุทธมุสลิมที่มีผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมาอย่างยาวนาน จังหวัดพัทลุงมีประชากรนับถือศาสนาอิสลามประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีมัสยิดจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่งโดยมีสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงเป็นองค์กรที่คอยกำกับดูแลมัสยิดเหล่านี้
จังหวัดพัทลุงก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งอยู่ใน นะครับเขตภาคใต้ ตอนบนนะครับซึ่งมีประชากรมุสลิมนะครับและ ประชากรที่นับถือศาสนาอื่นๆนะครับอย่างเช่นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสังคมพาหุวัฒนธรรมอีกสังคมหนึ่ง มุสลิมเราในจังหวัดพัทลุงก็ถือว่าเป็นมุสลิมที่ นะครับเคารพซึ่งกันและกันในวัฒนธรรมในวิถีชีวิต นะครับความเป็นอยู่ของเราเราอยู่แบบพี่แบบน้อง อยู่แบบสังคมสมณฉันท์ สำหรับจังหวัดพัทลุงนั้น ก็มีมัสยิดหรือศาสนสถาน นะครับ ก็ที่จดทะเบียนตอนนี้ นะครับ ตามข้อมูลณปัจจุบัน หนึ่งร้อยกับสองมัสยิดก็ถือว่าเป็นจังหวัดขนาดใหญ่
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงได้กำชับให้ทุกมัสยิดภายในจังหวัดพัทลุงปฏิบัติตามมาตรการของสำนักจุฬาราชมนตรีอย่างเคร่งครัด
นะครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีผลกระทบนะเกี่ยวกับนะโควิด สิบเก้า แต่เราก็ถือหลักนะครับการใช้ชีวิต ตามคำแนะนำของทุกภาคส่วนเอารูปแบบเอาวิธีการที่สำนักจุฬาราชมนตรี แล้วก็มาผนวกกับของจังหวัดพัทลุงโดยฝ่ายปกครอง นะครับเราก็มาออกแล้วก็ให้พี่น้องมุสลิม นะครับถือปฏิบัติ
ชุมชนมุสลิมสี่แยกบ้านพูดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงชุมชนแห่งนี้ถือเป็นเมืองหน้าด่านของอำเภอกงหราที่ผู้บริหารมัสยิดให้ความสำคัญกับการสร้างความปลอดภัยสู่สังคมในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
ประตูสู่อำเภอกงหรา ซึ่งในอำเภอกงหรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็มัสยิดหรือว่าชุมชนของบ้านพูดเนี่ย เป็นเมืองหน้าด่านซึ่ง แขกไปใครมาเยอะแยะนักท่องเที่ยวจะต้องผ่านบ้านพูดมา ในช่วงโควิดมาแรกๆเนี่ย ก็ พวกเราได้นั่งคุยกัน โดยเฉพาะ ฝ่ายบริหาร ทุกภาคส่วนนะครับเราได้นั่งคุยกันว่า ในเมื่อชุมชนของเราเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่าน วิกฤตโควิดเราจะทำยังไง เนื่องจากบ้านเราจะต้องรับแขกเป็นหน้าบ้านของอำเภอกงหรา
ภารกิจต่อจากนั้นคือการทำความเข้าใจกับประชาชนในชุมชนที่มีความเห็นอันหลากหลายซึ่งต้องอ้างอิงหลักการของศาสนาอิสลามเป็นสำคัญ
จะต้องเป็นสิ่งที่ ให้ความสำคัญมากที่สุด เพื่อจะให้พวกเขาแตกตื่น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การ ทำตามและสนองนโยบาย ของผู้บังคับบัญชา เมืองไทยก็รัฐบาล แคบลงมากกว่านั้นก็คืออิสลามก็ตามตามจุฬาราชมนตรีสิ่งที่สำคัญที่สุดในภาวะวิกฤตก็คือการตามผู้นำ เสร็จแล้วเนี่ยการตามผู้นำบางครั้ง มันขัดแย้งกับกับ กับปัญญาหรือว่ากับภูมิปัญญาที่เราเคยปฏิบัติอยู่เป็นปกติ บางครั้งก็เลยมี ข้อขัดแย้งกันบ้างในความคิด แต่เราต้องอธิบายให้กับ สังคมรับรู้ว่าการปฏิบัติตัวในขณะที่เกิดวิกฤต ควรจะทำอย่างไร โดยที่เราได้ นะครับ ได้อิงได้ฟัง คำสั่งของรัฐบาล และก็คำสั่งของท่านจุฬารัฐมนตรี และ การบริหารชุมชนที่เป็นมุสลิมเนี่ย เราฟังคำตัดสินจาก กรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงเป็นหลักซึ่งหลังจากที่ ได้มีการล็อกดาวน์นะครับหลังจากที่ ให้มีให้มีอะไรเขาเรียก social distancing นะครับให้มีการเว้นระยะห่าง เราก็นั่งคุยกันว่า อินชาอัลลอฮ์ อิสลามเนี่ยได้สอนว่าการป้องกันเนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้องทำเป็นลำดับแรก
การยึดมั่นในหลักการของศาสนาอิสลามในการบริหารจัดการชุมชนของมัสยิดสี่แยกบ้านคูดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงทำให้คนในชุมชนมีความตระหนักและเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างสังคมให้มีความปลอดภัยอันเป็นเจตนารมณ์ที่สำคัญประการหนึ่งของศาสนาอิสลาม
อิสลามได้บอกอยู่ตลอดเราจะต้องป้องกันอย่างที่ที่สุดก่อนที่จะมอบหมาย ป้องกันก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มอบหมายให้กับอัลลอฮฺตะอาลา เสร็จแล้วโควิดเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ได้กักตัวเราไม่ได้ป้องกันเราไม่ได้เว้นระยะห่างกับผู้อื่น เหมือนกับว่าเราไม่รับผิดชอบสังคม เมื่อเราไม่รับผิดชอบสังคม อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทดสอบเรามากกว่านั้น อธิบายให้เขาฟังอินชาอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เราละหมาดที่บ้าน ด้วยกับสภาพที่เราอยากจะไปมัสยิดทั้งๆที่ถูก ปิดหมายถึงว่าถูกงดละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด หัวใจเรารักกับอัลลอฮฺตะอาลาเราละหมาดที่บ้านเพื่อตออัตต่อผู้นำความดีที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ตรงนั้น อาจจะเยอะกว่าตอนที่เราละหมาดที่มัสยิดก็ได้ เพราะการตออัตต่อผู้นำในภาวะวิกฤตเนี่ยคือชัยชนะ อย่างหนึ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่การไม่ตออัตการไม่ภักดีต่อผู้นำในขณะที่เจอสถานการณ์วิกฤตเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้เห็นให้ให้ให้เห็นหลายครั้งแล้วจึงความพ่ายแพ้ ไม่ใช่เราพ่ายแพ้คนเดียวสังคมพ่ายแพ้ด้วย
จากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่าย โดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพัทลุงได้ดำเนินการตามมาตรการของสำนักจุฬาราชมนตรีทำให้ชุมชนมุสลิมในจังหวัดพัทลุงสามารถนำพาชุมชนให้พ้นวิกฤตได้อย่างภาคภูมิใจ
จังหวัดพัทลุงadaนะครับ orang yang beragama Islam, agama Buddha, agama Kristian dan lain-lain agama. Tapi cara hidup kita di wilayah Phatthalung kita boleh kerjasama semua pihak yang berkenaan dengan masyarakat, masalah ekonomi dan masalah lain-lain lagi. Dan wilayah Phatthalung sendiri itu ada masjid. Nah, ada masjid, ada musalla. Masjid ni kalau kita nak, nah bila ada seratus buah masjid lebih yang nak dapat orang panggil register, dapat tabiat daripada nah kerajaan. Nah, sekolah agama, sekolah pondok, dua puluh tiga buah sekolah pondok dan ada sekolah tahfiz dan ada lain-lain lagi. Ha, berartinya masyarakat yang berada di wilayah Phatthalung adalah masyarakat yang uh, akaliyah muslimah. Orang panggil kita satu masyarakat yang nah jumlah tak ramai, tapi kita dapat uh, orang panggil kebebasan dalam kita nak mengerjakan agama ataupun nak mengerjakan apa-apa. Nah, pihak tempat kita Phatthalung dia wi bebas uh, kepada kita masyarakat Islam.
Masalah uh, COVID, napa ada penyakit yang yang orang panggil merebak masyarakat Islam di wilayah Phatthalung, uh, dia boleh kerjasama uh, dengan setiap pihak. Uh, COVID telah berlaku kuat tu, uh, semua masjid tu dia guna cara-cara yang telah di nampak uh, penasihat daripada จุฬาราชมนตรี นะ Syekhul Islam, dia wi nampak satu uh, cara untuk uh, hidup masyarakat Islam di Thailand dan di mana-mana wilayah. Nah, uh, sekarang uh, COVID sudah uh, tidak ada di wilayah Phatthalung, uh, maka alhamdulillah, nah syukrulillah, nah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana uh, Tuhan sudah akan memelihara kita daripada segala-gala penyakit, terutama penyakit COVID ini.